สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูเรื่องที่น่ารักน่ารักนะครับ เป็นสีสันเมื่อช็อตนี้นะครับช็อตของบิมกับโค้ชด่วนที่ต่างถูกแฟนๆแซวกันหนักมากนะครับ แฟนๆก็แซวกันไปนะครับ ซึ่งช็อตนี้เป็นช็อตที่บุ๋มบิ๋มนะครับใช้เท้าในการขุดบอลเพราะบอลไกลแล้วนะครับ ใช้มือไม่ได้แล้ว งานนี้โค้ชด่วนที่อยู่แถวๆนั้น ก็วิ่งสิครับ วิ่งออกกล้องเลยนะครับโค้ชด่วน แน่นอนว่าแฟนๆก็แซวนะครับ ว่าโค้ชไม่ได้หลบบอลนะ แต่หลบการเตะบอลของบุ๋มบิ๋มก็แซวกันไปนะครับ นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งสีสันของทีมไทยนะครับ ในวันที่ชนะบัลแกเรียไปได้ สามต่อศูนย์ ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาและโค้ชนะครับ ที่พาทีมมาถึงจุดนี้ อย่างน้อยก็ได้เห็นระบบทีมที่ดีมากๆครับ เล่นไวมากๆ สุดยอดมากครับสาวไทย